สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านครับผมก็คือเขาส่งมาให้ผมจัดทีมให้ด้วยนะครับในงบ สิบ ล้านล้านครับผมก็จัดได้ตามนี้เลย ตอนแรกผมจัดเนี่ยเป็นวาลสิครับยืนอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วเหมือนเขามีงบก็เสริมมาไงครับโอเค ประมาณนี้ก็มูลค่าทีมตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่ ล้านล้านค่า พี อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ครับก็เหลือๆแล้ว เอฟ พี ทีม color ก็จะเป็น overall บวกสามเท่านั้นครับ มาในระบบ สี่ สอง สาม ครับดูที่ตัวแรกกันเลยเป็นเฟเคนครับเป็นปี ยี่สิบสาม Hard Work ครับ HW นั่นเองครับบวกแปดที่เด่นสุดเลยก็จะเป็น จี เค ปริยา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน เกือบ หกแสน นะครับ ตัวนี้ เหน็บแน่นอนนะครับเคยใช้อยู่ แบ็คขวาเป็นพอสนะครับก็ที่เด่นสุดของพอสนะครับก็จะเป็นสไลด์ครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดลองมาเป็นสปีดต้นความเร็วครับตัวนี้ประกบตัวโหม่งบอลครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ก็เอาเรื่องนะเอาเรื่องเลยราคาอยู่ที่ประมาณ แปดแสนสี่พัน ครับแบ็กซ้ายเป็นแฟนกาเซียครับที่เด่นสุดเลยจะเป็นสปีดต้นความเร็วหนึ่งร้อยสามสิบเก้าไปเลยครับลองมาเป็นความอึดครับตัวนี้ก็แน่นอนว่าเร็วแน่นอนนะครับราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านครับราคาขึ้นมานิดนึงนะคู่เซนเตอร์เป็นฟันเดอร์เฟนนะครับคู่กับเป็นซีไบนี่นะครับโอ้โหที่เด่นสุดของฟันเดอร์เฟนก็จะเป็นความเร็วอยู่เลยครับตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าไปเลยครับโอ้โหอย่างเวอร์ส่วนเบนเซไบนี่ที่เด่นสุดก็จะเป็นกระโดดครับแล้วก็สไลด์นะครับตามลำดับเลย ส่วนนิสัยที่อยู่นะครับก็มีเข้าปะทะได้ดีทั้งคู่ครับฟันเดอร์เฟนจะมี speed dribbler นะแล้วก็มีเพชรครับแล้วราคาหนุยราคาขึ้นครับเนี่ยเบนเซไบนี่จากประมาณ ห้าแสน หกแสนนะครับขึ้นไปหนึ่งล้านล้านเท่ากับฟันเดอร์เฟนเลยครับโอ้เอาเรื่องเลย นะครับคู่เซนเตอร์คู่นี้ครับมาดูที่กลางรับของเรากันบ้างครับก็เป็นดักลาสซุยครับคู่กับโจลินตันนะครับโจลินตันนี่ที่เด่นสุดจะเป็นความแกร่งกับความอึดครับหนึ่งร้อยสี่สิบส่วนดักลาสซุยเนี่ยที่เด่นสุดก็จะเป็นความอึดครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดลองมาเป็นส่งสั้นส่งไกลนะครับขอดูโดยรวมกันหน่อยก็ถือว่าพอส่งไกลได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าเหมือนดักลาสซุยจะดูดีกว่าครับโจลินตันนี่จะแบบแนวจบสกอร์นะครับพลังการยิงดีกว่าหนึ่ง นะครับประมาณนี้คร่าวๆวิดักลาสซุยครับยิงโค้งหนึ่งร้อยสี่สิบสองมาเรียบตัวนี้เอาเรื่องครับส่วนนิสัยที่อยู่ครับก็โหสมแล้วครับดักลาสซุยก็คือครบเครื่องเลยครับ นะครับส่วนโจลิตันก็จะมีอยู่แค่สามอย่างครับ ราคาดักลาสซุยอยู่ที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ครับส่วนโจลินตันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านครับมาดูเกมรุกของเราบ้างครับเริ่มจากฝั่งซ้ายครับเป็นเบเกอร์ครับที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นความเร็วครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามลงมาเป็นสปีดต้นครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองอย่างบ้าครับตัวนี้คือผมเคยใช้อยู่อะก็คือแบบคล่องพลิ้วเร็วมากครับผมนะครับแนะนำเลยแต่ตำแหน่งที่ดีสุดผมว่าไปเล่นหน้าต่ำไม่ก็กองหน้าน่าจะดีกว่านะครับแต่ปีกก็เล่นได้เหมือนกันครับไม่ได้แย่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนครับราคาเบเกอร์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านนะครับตัวนี้ปีกขวาเป็นโอโซลินี่ครับที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นคล่องตัวกับเลี้ยงบอลครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดแล้วก็ลองมาเป็นยืนตำแหน่งควบคุมบอลนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครับพลังการยิงเดี๋ยวมาดูว่าตัวตัวนี้จะเฟี้ยวหรือเปล่าผมยังไม่เคยเล่นนะนะครับ เอ ไอ ก็ถือว่าได้อยู่แต่ว่าไม่มี speed dribbler ไงก็อาจจะเลี้ยงบอลอาจจะไม่ได้เร็วเวอร์ขนาดนั้นนะเดี๋ยวมาดูกันครับราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านล้านครับตัวนี้กลางรุกครับที่เขาซื้อเพิ่มเติมมาก็จะเป็นคามารินะครับที่เด่นสุดของคามาริครับที่ก็จะเป็นอะไรครับเตะลูกโทษครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับตัวนี้แล้วก็ลองมาเป็นยืนตำแหน่งเลี้ยงบอลนะครับแล้วก็กระโดดโหม่งบอล ใช้ได้อยู่นะ ถือว่า เอ ไอ คือครบเครื่องเลยครับคามาริกนะครับ ส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเท่านั้นนะครับผม และหน้าเป้าครับเป็นบูราเดียครับถนัดสองเท้าตัวนี้บอกเลยว่าโกงจะจัดครับ ดูโอ้โหที่เด่นสุดจะเป็นจบสกอร์ครับร้อยสี่สิบเอ็ดลองมาเป็นความเร็ว speed ต้นยืนตำแหน่งครับร้อยสี่สิบเอาเรื่องเลยนิสัยที่มีก็ถือว่าโอเคนะ มี finish shot กับ speed dribbler แล้วราคาอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด ล้านล้านครับ ตัวนี้ต้องมีนะ ผมว่าต้องมีครับ ส่วนวาสิครับ ตอนแรกที่ผมซื้อมาถ้าจำไม่ผิดนี่ครับ ก็จะถนัดสองเท้าไงครับ เล่นกลางรุกนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ยืนตำแหน่งครับ เด่นที่สุดกับอ่านเกมครับร้อยสามสิบหกนะครับปาราสิกเอาเลยครับ ก็ไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ let's go และนี่ก็คือเทคนิคทีมนะก็เล่นเกมรับเป็นรับลึกครับ เล่นในกว้าง หก เล่นในลึก สี่ เกมบุกต่อบอลเป็นส่งไกลครับ เล่นในกว้าง หก เล่นในกรอบ เจ็ด ครับเตะมุม หนึ่ง ฟรีคิก หนึ่งรูปแบบทีมปกตินะครับ และนี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะ ก็ประมาณนี้ครับผม เอาแหละไปลงแรงกันเลย let's go จอร์ตันให้มา
เพื่อเริ่มเกม
พอสมาครับ มาครับ โอโซลินี่ โอโซลินี่ อุ้ยได้อยู่นะ โอโซลินี่
ยัดเข้าไปได้เลย
โอโซลินี่ให้มาที่บูไลเดีย แล้วโจลิงตันไซก้อยไปตรงนี้หืมติดบล็อกครับ
ได้เฉียบขาด
เมสันเมาท์
โอเคแฟงกาเซีย ดักได้ครับบูไลเดีย
บูไลเดีย
ต้องหามุมยิงแล้วแต่ว่าไม่มีมุมครับ
ผ่านกองหลังไปแล้ว
หลองปั่นดูครับตรงนี้ก็
คว้าไว้ได้
มันมัน
ลูกนี้
ยังไม่แรงพอครับ
ติดมือ
ยังครับยังยังไม่ได้คองบอลนะโรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ดึงมาโรนัลดินโญ่ปั่นตรงนี้ก็
ลูกนี้ที่คมกริบผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เบเกอร์
super save ของเฟเคเลยครับ เบเกอร์ เบเกอร์ให้บูไลเดียทำทางเลยครับบูไลเดีย บูไลเดียวิ่งมาแล้วครับบูไลเดียเข้าขวาปั่นตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ
เขา โอกาสมาถึงแล้ว ไปทำประตูได้
เน้นๆเลยครับช็อตนี้
ที่
มาที่ดักลาสลุย ใส่ก้อยมาให้กับเบเกอร์เอาเลยครับ
เบเกอร์
เบเกอร์ ดึงมาแล้วก็ปั่นด้วยขวาตรงนี้เรียบร้อยครับนี่ครับเบเกอร์
ลูกนี้ได้ยิง ลูกนี้ครับยิงสองประตูรวด
สุดๆครับ คามาลิกกระชากไปเองเลยคามาลิกไปครับดูครับ แล้วก็ปั่นด้วยซ้ายดูหูยัง super save ครับ
ได้โอกาสแล้ว ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
ใครครับเนี่ยไอซอนเบเกอร์โอ้โห ลายลูก corner ครับ ดักลาสซุยเปิดมาฟันเดอร์เวนได้โคตรงนี้เรียบร้อยครับสามหนึ่ง
มงสวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
สุดยอดเลย ไปเซบานี่โจลิงตันเอาเลยครับ เอาเลยครับบูไลเดียทำทางแล้วบูไลเดีย
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
วิ่งมา เปิดมาให้กับวาลาสิกได้โขกตรงนี้มาครับผมเอาเลยครับ super sub แน่นอน
ได้บอลแล้ว พวกเขาหมดสิ้นแล้ว
นะครับลูกนี้
ชาบี้อลอนโซ
โอเคบูไลเดียสวยเอาเลยครับวาลาสิก
วลาซิช
เบเกอร์ ยังได้อยู่
ยอดเยี่ยมมาก ทีมนี้
เบเกอร์
เล่นได้อย่างเข้าขาเคลื่อนที่แล้วก็พาโอกาสไปได้
หล่อเพื่อนเติมครับวาลาสิกเติมมาแล้วแล้ววาลาสิกตรงนี้มาครับวาลาสิก
ผ่าน ทำประตูได้
บูไลเดียให้มาโอโซลินี่
ออโซลินี
คามาลิกมาที่บูไลเดีย บูไลเดียให้มาโอโซลินี่ปั่นด้วยซ้ายดูครับโอ้โหสุดยอดเลยโอโซลินี่
โอโซลินี่ ทำประตูได้
เฮ้ยผมว่าได้นะโอโซลินี่
โอ้โหลูก
โอโซลินี่ โอโซลินี่ให้มาที่บูไลเดียเอาเลยครับบูไลเดีย หัวสวยเลยครับบูไลเดียให้มาช่องนี้โอโซลินี่เรียบร้อยครับ
บูไลเดีย ได้ครอสแล้ว
สองศูนย์ ไปเลย แล้วลุ้นแฮตทริกด้วยครับโอโซลินี่ได้อยู่นะ
ทำประตูได้ เป็นประตูที่สองของเขาในวันนี้
อืม ลาซุยเบเกอร์เอาเลยครับ บูไลเดียมาที่
บูไลเดีย
ลูกนี้เปิดได้
คามาลิกลูกนี้ฮู
ได้เฉียบขาดรอด แล้ว
super save เลยครับ
หยุดได้ดี
มาที่โอโซลินี่แล้วโอโซลินี่เปิดมา
โยนบอลมา
คามาลิกได้บอลเล่ไปชนเสาชนคานแล้วก็ซ้ำได้ครับ
ผ่านสนั่น ทำประตูได้
โอ้โห กว่าจะเข้านะครับคามาลิก
โอ้โหเล่นได้ดีมากไงก็ต้องแดง
มาเน้นสั้นดีกว่าครับดาราซุยมาที่คามาลิก
นอกจากจะทำให้ทั้งตัวเองเพื่อนร่วมทีมและผู้จัดการทีมผิดหวังแล้ว
คามาลิก ปั่นตรงนี้ครับยังปัดออกไปได้ครับ
ทีมเสียเกมนี้ไปด้วยเลยก็ได้ครับ
วาราซา เบเกอร์บอกมาบูไลเดียให้มาที่วาราซิกมาเลยครับจับสัมผัสบอลแรกครับวาราซิก วาราซิกดูครับวาราซิก
แต่บอลขึ้นหน้าเป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
เอาเลยครับ วาราซิกตรงนี้เรียบร้อยครับ
ต้องแบบนี้สิ มา
สองศูนย์
ทีมที่คนน้อยกว่ายอมสู้เต็มที่เลยครับ
จนได้ครับวาราซิก โอเค
แต่ก็ไม่รอดแล้วครับเมื่อทีมที่คนเยอะกว่า
สวยงามสวยงามแล้วฝั่งนู้นเขาอยู่เกมด้วยนะครับ
ทำประตูได้แล้ว
แมนยูโอเคดาราซุยมาที่โจลิงตันโอโซยนี่
เจอลินตัน
ช่องนี้สวยเบเกอร์ เบเกอร์เปิดมาให้กับบูไลเดียตรงนี้ไม่พลาดเลยครับเรียบร้อยขึ้นนำไปก่อน
ทำประตูได้
หนึ่งศูนย์ ลากขึ้นมาครับคานโตน่า
รอยคีน
รอยคีนสวยครับ แต่ว่านี่ครับเบนไซไบนี่ยืนดีอยู่แล้ว แล้วปาร์กกระชากมาแล้วปาร์ควนกับ ผมจ่ายตรงนี้จ่ายเร็วแล้วคานโตน่าได้ยิงก็ยังติดเซฟเฟเคนแต่ว่าโดนจับล้ำหน้าไปด้วยครับ
ยิงแบบนี้ก็ล้ำนะครับ
บูไลเดีย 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 บูไลเดียแหวกมาแล้วโอ้โหโดนเตะล้มนิดนึงเอาไม่ฟาวด้วยล้มไปเองครับบูไลเดียแล้วก็จบเคไปโอ้โห จากลาซุย เปิดมาตรงนี้ฟันเดอร์เฟนได้โคก็
โอ้โหลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
ปัดไปก่อนครับ แล้ววิลาย่า เอาอะไรครับเอาอะไรครับคามาลิก
การเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
คามาลิกชิปไปตรงนี้หูวิลาย่ายัง super save ครับ
เก็บไว้หมดแล้ว
เบเกอร์เบเกอร์ทำทางนะครับแต่ว่ายังไม่จ่ายครับคามาลิกคราวนี้ บูไลเดีย มาครับจาน ได้จุดโทษเลยครับผมแล้วโดนใบเหลืองไปครับคอสนะครับจังหวะ
ผู้ตัดสินชี้มาที่จุดโทษ พวกเขาจุดโทษจริงๆแล้วลูกนี้น่าจะมากกว่าเหลือง
บูไลเดียนี่ วิ่งขึ้นมาครับ แล้วยิงแบบเลียดๆไปครับ
น่าถือว่าเป็นใบเหลืองที่น่าจะดีใจด้วยซ้ำนะครับ
โอเคนิ่มๆครับบูไลเดีย
จุดโทษที่
โอโซเลนี่
ออโซลินี
ให้มาตรงนี้คามาลิกยังไงปั่นด้วยซ้ายก็ยังติด
อามาริ ผู้รักษาประตูยิงดักไว้ได้
เซฟลาย่าครับโอ้โห
เซฟได้ดี
โอโซเลนี่ เปิดเข้าในมาคามาลิกจุดนัดพบก็ยังติดลาย่าครับโอ้โห
ได้คอสแล้ว บอกกระชอดผู้รักษาประตูต้องตามนะครับ
มาใหม่โดนจับน้ำหน้าครับ
ได้บอลในกรอบ
ให้มาที่วาลาสิกวาลาสิกมาที่ โจลิงตันเขานี้เนี่ยแหละครับโจลิงตันขึ้นนำเร็วเลยครับ
ได้โอกาสแล้ว ทำประตูได้
โรส
ปาสกาลกอสจะคือล่ากขึ้นมาครับทิ้งมาช่องนี้ โจลิงตันเกี่ยวมาได้ครับโอ้โหสุดสวยเลย
คอส
โอ้สวยครับช่องนี้สวยซอนให้มาที่บูไลเดีย บูไลเดียโดนฟานเดอเฟนครับโอ้โหโคตรโคตรสุดครับแล้ว
บูไลเดีย
บูไลเดียฝั่งเราก็ยังไง บูไลเดียหลุดมาได้บูไลเดียแล้วปัดด้วยซ้ายตรงนี้หูกดไม่ลง
การ เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก โอกาสขนาดนี้ยังพลาดได้
นิดเดียว
ไม่น่า
พอสเอาละครับเล่นเร็วเลยครับ โอโซยนี่
มีพื้นที่ให้เล่น
เปิดมาให้กับบูไลเดียยังไงครับเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์เลยครับบูไลเดียโอ้โห
ยัดเข้าไปได้เลย โอกาสมาถึงแล้ว ทำประตูได้
จังหวะเขาสกัดพลาดนะครับแล้วก็เราเก็บตกได้ครับ
เป็นผู้นำตัวจริงแหละครับ ทั้งการกระตุ้นทีมแล้วก็ยิง
เอาลีได้กระชากมาแล้วแล้วเปิดมาตรงนี้ก็เฟเคน
เขาจะ ทับประตู โอ้โหลูกนี้
โชกไป
สาประตู
ให้มาที่แฟนกาเซียเอาละครับวาลาซิก
วลาซิช
วาลาซิกให้มาที่เบเกอร์ลองส่องดูแล้วบอลมันฉลับนิดนึงแล้วก็ได้ประตูครับเบเกอร์
ลูกยิงที่คมถึง ที่ตั้งบอล
สองหนึ่งครับ หักไว้ได้โอโซยนี่ โจลินตัน
เจอรินตัน
บูไลเดียให้มาที่เบเกอร์สวยครับไหลมาสวยแล้วบูไลเดียซัดด้วยซ้ายไปเรียบร้อยครับสามหนึ่งเลย
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ เรา ทำประตูได้
โอเค ลาซุยเปิดมา บันเดเวนในโค้งนี้ก็ปัดไปก่อนครับบุฟฟอน
โอ้ บอลพุ่งตัวรักษาประตูเก็บไว้หมดแล้ว
ลาซุยเปิดมาใหม่ บันเดเวนจนได้เลยครับเรียบร้อยครับนี่แหละครับฟันเดเวนก็
โอ้สวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
จอมโขกแล้วครับ
เซฟได้ดี
ลาซุยเปิดมา บันเดเวน
ลูกนี้ผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม
ก็เซฟเลยบุฟฟอน ให้มาที่เน็กเวทช่องนี้สวยครับเอาละครับคาร์ลอสเตเวส
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
เตเวส เตเวสยังติดเซฟเฟเคนแล้วก็ซ้ำอีกทีก็ทำ
เก็บไว้หมดแล้ว ยิงได้เฉียบขาดพลาดไปนิดเดียว
หลุดกรอบไปครับเตเวส เอาละครับเอาละครับเบเกอร์ ติดอยู่ บูไลเดีย บูไลเดีย ดึงมาแล้วปั่นด้วยขวาดูเรียบร้อยบูไลเดีย
เป็นลูกยิงที่ ยิงที่สามวันนี้เขาแฮตทริกได้เขาฟอร์มดี
น่าจะแฮตทริกเลยครับ ก็จบกันไปนะสำหรับฟูลทีมยี่สิบสาม HW นะครับหูก็ถือว่ามันนะเล่นมันยังเล่นมันได้อยู่ครับสำหรับใครที่แบบไม่รู้จะจัดทีมไหนก็ลองดูครับทีมนี้ครับยี่สิบสาม HW นะครับผมถ้ามีงบสูงก็เปลี่ยนซอนก็ได้ครับเอาซอนมานะครับของหลังเป็นฟานได้อะไรเงี้ยโหได้ตึงเลยครับก็มาเดี๋ยวผมจะไล่จากล่างขึ้นบนมาครับผู้สามตัวเฟเคนนะครับก็ถือว่าผมว่าหนึบนะครับหนึบแต่ถ้าใครยิ่ง on goal เป็นๆเนี่ยปล่อยโคตรหนึบเลยครับเฟเคนนะครับผมว่าได้อยู่เลยผ่านนะผ่านแบ็คครับพอสก็คือดักได้ถูกที่ถูกเวลาเกือบตลอดครับผมผมว่าก็โอเคนะครับหรือว่าใครอยากไปเล่นเอาไปเล่นโยกไปเล่นเซนเตอร์ก็ได้เหมือนกันครับพอสตัวนี้นะครับผ่านผ่านเหมือนกันแฟนกาเซียก็มีข้อเสียอย่างเดียวก็คือรูปร่างเล็กแค่นั้นเองแหละครับผมที่เหลือก็ถือว่ายังทำได้ดีครับแล้วเติมเกมรุกก็ได้ด้วยครับวิ่งอย่างเร็วครับผมแฟนกาเซีย ผู้เซนเตอร์เรานี่คืออย่างโหดครับผมฟาเดเวนนี่ดูจังหวะ corner อย่างเงี้ยครับก็โหม่งได้เกือบตลอดครับนะครับเฟี้ยวเหมือนกันคือมีโอกาสทำประตูได้เหมือนกันครับบาเดเฟนเบนเซเวนี่ก็หูย เอ ไอ ดีรูปร่างดีมากๆเลยครับผมโอเคเลยเร็วด้วยครับเกมรับถือว่าเป็นตัวที่แบบ โอ พี นะแบบเก่งอยู่ครับเก่งอยู่ราคาไม่แพงด้วยครับคู่กลางรับเราครับก็ก็อาจจะมีบางแมตช์ที่แบบตกมาตรฐานไปนิดนึงนะครับบางแมตช์ก็อาจจะโชว์ฟอร์มได้ดีครับอย่างเช่นโจเลนตันอย่างเงี้ยครับคือถ้าได้โชว์ก็เฟี้ยวเลยครับเติมเกมลุกมาดีมากแต่ว่าการจบสกอร์ก็บางจังหวะอาจจะคือยิงไกลอาจจะไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นครับแต่ละคืออาจจะดีกว่าแต่ว่าจบสกอร์ได้ดีเหมือนกันครับ โชลิงตันนะครับเกดาราซุยก็ดักบอลได้ดีครับแต่ข้อเสียก็คือโหม่งบอลบางครั้งอาจจะโหม่งไม่ได้ตัวอาจจะเล็กไปหน่อยครับประมาณนี้เกมรุกของเรากันบ้างครับก็เบเกอร์ครับผมว่าเก่งครับเก่งเลยแล้วถ้าเอาเล่นมาเล่นตรงนี้นะบอกเลยอย่างโหดครับเบเกอร์นะครับแนะนำเลยแนะนำเอามาเล่นแบบตรงกลางเนี่ยทำได้เยอะกว่าครับส่วนคามาริผมว่าสำหรับผมไม่ค่อยเข้ามือนะครับจบไม่ได้สักทีครับคามาริคือนานๆทีจบได้นะครับอาจจะเล่นยากนิดนึงผมว่าวาสิกยังดูดีกว่านะครับกว่าแล้วก็เอาเบเกอร์มาเล่นตรงกลางครับได้เฟี้ยวเลยหรือว่าจะเอาซอนมาครับมีงบหน่อยครับเปลี่ยนซอนนะครับตรงนี้ได้เฟี้ยวเลยนะครับโอโซยนี่ผมว่าทรงคล้ายๆแบบพวกแบบบลูเซฟกี้อะไรพวกนี้นะครับแบบความเร็วก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ซ้ายก็พอได้สังหารอยู่เหมือนกันนะครับโอโซยนี่ได้อยู่แบบได้อยู่ส่วนบูไลเดียนี่ไม่ต้องพูดครับโกงอยู่แล้วตัวนี้ครับถนัดสองเท้าก็มีความเร็วหาช่องยืนตำแหน่งดีครับเบียดแย่งกับกองหลังฝั่งนู้นได้เลยครับผมโอเคนะบูไลเดียถือว่าเฟี้ยวสุดแล้วครับ มาครับก็สามตัวที่ผมชื่นชอบสุดครับก็แน่นอนครับบูไลเดียที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วอย่างสุดครับบูไลเดีย ที่ผมแนะนำเนี่ยครับบูไลเดียครับแล้วก็เบเกอร์ครับสุดมากๆสุดเหมือนกันครับแต่ว่าที่จริงในคลิปนี้อาจจะยังไม่ได้โชว์เลยมากแต่ก็พอมีโชว์อยู่เหมือนกันครับเบเกอร์ก็แนะนำไปเหมือนกันเบเกอร์นะครับส่วนตัวท้ายครับตัวที่สามผมให้เป็นฟันเดอร์เวนนะครับชอบจริงๆครับมันแบบเร็วดีครับฟันเดอร์เวนลองมาก็เป็นเบนเซไบนี่นะครับคล้ายๆกันเลยครับนะครับคู่นี้ให้ไปสี่ตัวครับที่แนะนำนะครับ ไลเดียเบเกอร์วันเดอร์เวนนะครับเบนเซไบนี่นะครับส่วนตัวที่เกินคาดนะผมให้เป็นเฟเคนเลยครับโคตรหนึบครับเฟเคนคือแบบไม่คิดว่าจะอาจจะตรงเป็นตรงอะไรเงี้ยแต่ว่ายังมีช็อตเซฟอยู่ครับเฟเคนแล้วก็ตัวที่เกินคาดกว่าอีกตัวหนึ่งก็ผมว่าให้เป็นโอโซนี่กันนะครับที่แบบก็ไม่ได้กากนะครับเล่นได้เหมือนกันโอโซนี่นะครับพอสก็เล่นดีครับที่เหลือก็ตามมาตรฐานแล้วกันแต่ตัวที่ตกตกมาตรฐานไปนิดนึงผมว่าให้คามาริเนี่ยแหละผมสำหรับผมผมว่ายังแอบเล่นยากไปนิดนึงนะครับโดยส่วนตัวนะครับแต่ เอ ไอ ดีเหมือนกันนะมันขัดไปนิดนึงอาจจะต้องเปลี่ยนโค้ชหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับก็ลองไปเปลี่ยนดูนะครับลองไปเปลี่ยนดูลองไปใส่โค้ชอื่นดูอาจจะโหดขึ้นก็ได้ครับประมาณนี้นะครับทีมนี้ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมกันด้วยชัวร์ในเกมรักษาสุขภาพด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกัน